คุณนายพานพบ นายแพทย์สมมิ่งส่งพยาบาลชุดเดิมมาตรวจดูอาการป่วยของท่านพระครู ขุนทองจึงถือโอกาสที่ท่านเจ้าของกุฏิไม่อยู่ รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เล่าเสียละเอียดยิบ เว้นไว้เรื่องเดียว คือเรื่องที่เขาทะเลาะกับสตรีสามีหาย เล่าจบจึงแนะนำให้พาท่านกลับไปยังโรงพยาบาลดังเดิม คืนให้อยู่ที่วัด รับรองค่ะหลวงลุงหายแน่ พูดทั้งวันทั้งคืน นี่ก็กำลังสอนกรรมฐานอยู่ที่ห้องประชุมโน่น ก็ท่านยังอาพาธอยู่จะสอนได้ยังไง ถ้าพี่ไม่เชื่อหนูก็เดินไปดูก็ได้ ดูให้เห็นกับตาเลย พูดกับพยาบาลเขาแทนตัวเองว่าหนู เพราะคุ้นเคยกันแล้ว งั้นเราไปดูกันเถอะ แล้วรีบกลับไปรายงานหมอใหญ่ พยาบาลทั้งสองคนเดินจากกุฏิไปยังหอประชุมเจริญชัย เห็นท่านพระครูกำลังสาธิตการเดินจงกรม ให้กับผู้ปฏิบัติที่ยังเดินไม่เป็น ก็พากันโวยวาย ตายแล้ว ถึงขนาดสอนเดินเชียวเหรอเนี่ย เรารีบกลับไปรายงานหมอใหญ่กันเถอะ ให้ท่านส่งรถพยาบาลมารับไปเดี๋ยวนี้เลยลำพังเราสองคนไปพูด หลวงพ่อท่านไม่ยอมฟังแน่ ตกลงกันแล้วจึงพากันกลับไปยังโรงพยาบาลสิงห์บุรี ฟังรายงานจากพยาบาลแล้ว นายแพทย์สมมิ่งก็โทรศัพท์ไปหานายแพทย์ประดิษฐ์ทันที เขาเล่าให้อาจารย์ฟังตามที่พยาบาลสองคนมารายงาน พรุ่งนี้ส่งมาหาผม ผมจะใส่เฝือกเพิ่มอีก5 กิโล คราวนี้ท่านอ้าปากไม่ขึ้นแน่นอน นายแพทย์ใหญ่สั่งหมอใหญ่ ท่านคงไม่ยอมมาหรอกครับ ท่านห่วงงานยิ่งกว่าชีวิต คุณก็กราบเรียนท่านสิว่า ผมจะเอาเฝือกออกให้ จะได้ทำงานสะดวกสะดวก เท่ากับผมมุสา แบบนี้ผมไม่บาปหรอครับอาจารย์ หมอโกหกคนไข้ไม่บาปหรอก เพราะเราต้องการให้ท่านหาย เอาละพรุ่งนี้คุณส่งมาหาผมเลยนะ เท่านี้นะ สมภารวัดป่ามะม่วงดีใจนัก เมื่อนายแพทย์สมมิ่งขับรถมาเยี่ยมไข้ท่านถึงวัด นอกจากนี้ยังบอกข่าวดีอีกว่า อาจารย์หมอประดิษฐ์จะเอาเฝือกออกให้ท่าน ท่านเรียกนายสมชายมาสั่งการว่า วันพรุ่งนี้ท่านจะเข้ากรุงเทพแต่เช้า ให้เขาเตรียมรถไว้ ท่านไม่เอะใจเลยสักนิดว่าหลงกลนายแพทย์ทั้งสองเข้าแล้ว นายสมชายกับนายขุนทอง นำท่านพระครูมาถึงโรงพยาบาลเลิศศิลป์ เมื่อเวลา 9:39 น.นายแพทย์ประดิษฐ์รออยู่แล้ว เขาจัดการตามที่ได้ตกลงไว้กับนายแพทย์สมมิ่งผู้เป็นศิษย์ สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกเพลิดเพลิน เมื่อได้สนทนากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางโรคกระดูก ต่อเมื่อเวลาผ่านไป สัก3 ชั่วโมง ท่านจึงรู้สึกตัวว่าเนื้อตัวมันหนักผิดปกติคุณหมอ อาตมารู้สึกว่ามันหนักทั้งตัวเลย ก็ไหนคุณหมอว่าจะเอาเฝือกออกไงล่ะ นายแพทย์ประดิษฐ์จึงเฉลยว่า ท่านครับ ผมต้องขออโหสิกรรมที่ไม่ได้พูดความจริงกับท่าน ผมเป็นคนแนะนำหมอสมมิ่งให้นำท่านมาที่นี่ เพื่อจะใส่เฝือกให้ท่านอีก5 กิโล และนี่ก็กำลังจะเสร็จแล้ว เหลือแต่ใส่ส่วนศีรษะซึ่งเราจะเริ่มตั้งแต่คางขึ้นไป และท่านก็ จะพูดไม่ได้อีก ตอนนี้ยังพอพูดได้บ้าง ท่านจะต่อว่าผมอย่างไรก็นิมนต์ได้เลยครับ นายแพทย์ใหญ่พูดเสียงเนิบๆทว่าน้ำเสียงบ่งบอกถึงชัยชนะ ที่สามารถหลอกพระอรหันต์ได้ ท่านพระครูอยากจะร้องไห้ เมื่อรู้ว่าเสียรู้นายแพทย์ใหญ่เขาแล้ว ท่านจึงกำหนดเห็นหนอ เพื่อจะหาถ้อยคำมาต่อว่า แต่เห็นหนอกลับบอกว่า หมอเขาทำถูกแล้ว ท่านจะต้องอยู่โรงพยาบาลสิงห์บุรีต่อไปเป็นเดือนรวมแล้ว51วัน หลังจากนั้น ท่านจะทำงานได้เป็นปกติ แต่ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ ท่านก็จะลำบากในภายหลัง นั่นแหละ ท่านจึงมั่นใจว่าหมอไม่ได้ทำผิด จึงไม่คิดจะต่อว่า ท่านจะต่อว่าอย่างไรก็นิมนต์ตามสะดวกนะครับ ผมให้เวลา5 นาที นายแพทย์ประดิษฐ์ย้ำ ท่านพระครูส่ายศีรษะช้าๆแทนคำตอบ ท่านไม่ต่อว่าก็แสดงว่าท่านอโหสิกรรมให้ผมแล้วใช่ไหมครับ นายแพทย์ใหญ่ถือโอกาสสรุป คราวนี้ท่านพระครูพยักหน้า งั้นผมจะลงมือใส่เฝือกส่วนศีรษะเลยนะครับ จากนั้นก็จะให้น้ำเกลือ 1,000 ซีซี เพราะท่านไม่ได้ฉันเพล ใส่เฝือกเสร็จ สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกเหมือนถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนที่หนักที่สุด ลำพังตัวก็หนักสาหัสพอแล้ว นี่เขายังใส่ศีรษะตรึงคางไว้ให้แน่น ไม่ให้ขยับปากพูด จะฉันน้ำก็ต้องใช้หลอดพลาสติกจุ่ม ให้น้ำเข้าไปขังแล้วก็ใช้นิ้วอุดไว้ ด้านหนึ่ง ใส่หลอดลงไปในปาก ซึ่งพออ้านิดเดียว ก็เจ็บจนเลือดไหล แล้วก็ยกนิ้วที่อุดไว้ออก จึงไหลเข้าลำคอ แต่ก็ปริมาณน้อยนิดไม่พอแก้กระหาย ครั้นจะฉันให้อิ่ม ก็เจ็บตอนอ้าปาก เลยต้องเลือกทนหิวแทนทนเจ็บ ท่านนึกไปถึงโยมยาย ที่บอกว่าท่านกินของ ที่ให้นำไปถวายพระ บาปกรรมนั้นจะทำให้ท่านตายไปเกิดเป็นเปรตปากเท่ารูเข็ม โยมยาย อาตมาปากเท่ารูเข็มตั้งแต่ยังไม่ตาย โยมยายใจร้ายแช่งอาตมาได้ ท่านนึกต่อว่าต่อขานโยมยาย ทั้งที่รู้ดี ว่านั่นเป็นกรรมที่ท่านทำไว้ด้วยตัวท่านเอง หาใช่โยมยายทำให้ไม่ หนูสงสารหลวงลุงจังเลยฮะ สงสารที่หลวงลุงพูดไม่ได้ คงจะทรมานน่าดูเพราะเคยพูดแล้วไม่ได้พูด สงสารสงสารจริงๆ เขาทำเสียงอ่อนเสียงหวาน หากท่านพระครูก็รู้ว่าเขาตั้งใจเยาะเย้ยท่านมากกว่า นายแพทย์ประดิษฐ์ต้องให้รถพยาบาลไปส่งท่านพระครู เพราะขามาท่านนั่งมา จึงมารถนายสมชายได้ ทว่าขากลับท่านต้องนอนให้น้ำเกลือไป จึงต้องใช้รถของโรงพยาบาล สมภารวัดป่ามะม่วง พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี ด้วยความทุกข์ทรมานเป็นที่สุด เพราะพูดก็ไม่ได้ จะฉันข้าวฉันน้ำก็ไม่ถนัด อ้าปากแต่ละครั้งก็เจ็บถึงกับเลือดออกซิบๆแต่ถึงจะพูดไม่ได้ ภาระหน้าที่ของท่านก็ไม่ได้หยุดชะงักไปด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะญาติโยมมาขอให้ช่วยไม่เว้นแต่ละวัน ลูกหายบ้างผัวหายเมียหายบ้าง ท่านไม่มีลูกไม่มีเมีย ผัวก็ไม่มี แต่พวกเขากลับมายัดเยียดหน้าที่ตามหาคนเหล่านี้ให้ แม้จะพูดไม่ได้ ท่านก็อุตส่าห์เขียนหนังสือบอก นอกจากเรื่องคนหายแล้ว ก็ยังมีปัญหาอื่นๆมาให้ช่วยแก้ โลกกำลังเจริญก้าวหน้า ปัญหาทั้งหลายก็เจริญก้าวหน้าตามไปด้วย พระครูเจริญจึงต้องมานั่งแก้ปัญหาที่มากับความเจริญทั้งหลาย ไม่ได้หยุดไม่ได้พักแม้ในยามอาพาธเจ็บป่วย เหลือเวลาอีก3 วันก็จะครบ51วัน ท่านพระครูโล่งใจที่จะได้ออกจากโรงพยาบาลเสียที ท่านตั้งสัตย์อธิษฐานว่า จะไม่ขอเข้าโรงพยาบาลอีก หากจะต้องล่วงลับดับขัน ก็จะขอให้ดับอยู่ที่วัดป่ามะม่วง จะสั่งลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่า ห้ามนำท่านส่งโรงพยาบาลเป็นอันขาด คุณนายพานพบมากราบเยี่ยมและรายงานว่า ในห้างทองหยดชลาธรสามีของเธอได้เสียชีวิตแล้ว และจะทำพิธีฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้ ท่านพระครูจึงให้นายสมชายไปขออนุญาตนายแพทย์สมมิ่ง ให้ท่านไปงานในห้าง นายสมชายออกไปได้สักประเดี๋ยว หมอใหญ่ก็เดินเข้ามาในห้อง พูดเสียงหนักแน่นว่า ผมให้อนุญาตหลวงพ่อไม่ได้หรอกครับอีก3 วันหลวงพ่อก็จะได้กลับวัดแล้ว แต่ถ้าไปงานอาจจะต้องอยู่ต่ออีก3 เดือน หลวงพ่อจะไหวเหรอครับ หมอก็อนุญาตแบบที่ไม่ต้องให้อยู่ต่อไม่ได้หรือ ท่านต่อรอง ผมต้องปฏิบัติตามคำสั่งอาจารย์ของผมอย่างเคร่งครัดครับ เขาหมายถึงอาจารย์แพทย์ประดิษฐ์ คุณนายพานพบจึงช่วยตัดสินว่า หลวงพ่ออย่าไปเลย เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นมาดิฉันคงไม่สบายใจไปจนตลอดชีวิต ที่ดิฉันมาเรียนก็เพื่อจะขอปรึกษาหลวงพ่อ เรื่องที่ในห้างเขาสั่งให้ดิฉันมาเรียนขออนุญาตหลวงพ่อสร้างศาลาสวดพระอภิธรรม ที่วัดป่ามะม่วงค่ะ ให้ตั้งชื่อศาลาว่า ศาลาทองหยดพานพบชลาธร แต่ดิฉันอยากจะขออนุญาตตั้งชื่อว่า ศาลาพานพบทองหยดชลาธร คือเอาชื่อดิฉันนำหน้า เพื่อเป็นการแก้แค้น ที่เขาแอบไปมีเมียน้อยไว้ที่บางระจัน เธอบอกเหตุผล คุณนายยังไม่หายแค้นอีกหรือ เรื่องมันผ่านไปนานแล้ว ต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหน ดิฉันก็ไม่มีวันลืมค่ะ คิดขึ้นมาทีไรมันเจ็บใจทุกครั้ง แล้วคุณนายมีความสุขหรือที่ทำอย่างนั้น เอาละอาตมาขอบิณฑบาตเถอะนะไหนๆ ในห้างเขาก็ตายไปแล้ว น่าจะคิดถึงแต่สิ่งดีๆของเขา อะไรที่ไม่ดีก็อย่าเก็บเอามาคิด เพราะถ้าคิดคุณนายนั่นแหละจะเป็นทุกข์ อย่าได้ไปจองเวรจองกรรมกับในห้างเลยนะ พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า เวรจะหยุดก็ต้องหยุดจองเวร คำพูดของท่านพระครู ทำให้คุณนายพานพบถึงกับน้ำตาไหล ทั้งรักทั้งแค้นแน่นอก สามีตายไปแล้ว เธอก็ยังไม่หายแค้น ท่านพระครูเข้าใจความรู้สึกของเธอดี จึงแนะนำด้วยเมตตาว่า วิธีจะทำให้คุณนายหายเคืองแค้น ก็คือต้องเข้ากรรมฐาน เสร็จจากงานศพในห้างแล้ว อาตมาอยากให้คุณนายมาเข้ากรรมฐานสัก7 วัน แล้วคุณนายจะรู้ว่าความสุขที่เกิดจากการให้อภัยนั้นน่ะเป็นอย่างไร ถ้าคุณนายยังเคืองแค้นอยู่ ก็เหมือนใจถูกไฟสุมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะต้องทุกข์ไปจนกว่าจะตาย ตายแล้วก็จะต้องไปทุคติ ซึ่งทุกข์หนักกว่าตอนเป็นซิอีก แล้วจะทำร้ายตัวเองไปทำไม นี่อาตมาเห็นแก่ในห้างนะ ถึงได้พูดกับโยมอย่างตรงไปตรงมา ค่ะ ดิฉันจะเข้ากรรมฐานหลังเสร็จงานแล้ว ตกลงหลวงพ่ออนุญาตให้ดิฉันตั้งชื่อศาลาว่า ศาลาพานพบทองหยดชลาธรนะคะ เธอวกกลับมาพูดเรื่องศาลาสวดพระอภิธรรม เรื่องนั้นรอให้คุณนายออกจากกรรมฐานเสียก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่ ก็เป็นอันว่าหมอเขาไม่อนุญาตให้อาตมาไปเผาศพในห้าง งั้นพรุ่งนี้ อาตมาจะให้ลูกศิษย์นำผ้าไตรหนึ่งสำรับไปร่วมทำบุญก็แล้วกัน อาตมาขออุทิศส่วนกุศลให้กับในห้างทองหยดชลาธร ผู้ซึ่งเคยช่วยงานอาตมา อาตมานึกถึงบุญคุณในห้างเสมอ พระประธานในโบสถ์ในห้างก็เป็นคนสร้าง แล้วแบบนี้เขาจะไปตกนรกไหมคะ เขาผิดศีลข้อ3คงต้องตกนรกแน่นอน ถึงจะสร้างอะไรต่ออะไรไว้มากมายก็ตาม จะตกหรือไม่ตกก็ขึ้นอยู่กับสภาวะจิตของเขาตอนจะขาดใจ ถ้าขณะนั้นจิตเป็นกุศลก็จะไปสู่สุคติ ถ้าจิตเป็นอกุศลก็ไปทุกขติ แต่ถ้าเขาไปเกิดในสุคติเช่น ไปเกิดเป็นมนุษย์อีก แล้วก็สร้างคุณงามความดี หมั่นทำบุญทำกุศล กรรมชั่วก็จะยังตามเขาไม่ทัน ต่อเมื่อกรรมดีหมดเมื่อไร กรรมชั่วก็จะมาให้ผลเหมือนรถหมดน้ำมัน ไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ อาตมาจึงสอนญาติโยมเสมอว่า ให้สร้างความดีหนีความชั่ว ด้วยการมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แต่บางคนเขาก็ไม่เชื่อ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเขา หลวงพ่อครับ วันนี้เป็นวันแรก ที่ผมเอาเฝือกออกให้หลวงพ่อ ผมไม่อยากให้หลวงพ่อพูดนานๆครับ ประเดี๋ยวแผลจะกำเริบอีก นายแพทย์สมมิ่งเตือนเมื่อเห็นว่าคนไข้พูดมานาน ถ้าเช่นนั้น อีฉันขอกราบลาละค่ะ หลวงพ่อจะได้พักผ่อน คุณนายพานพบเอ่ยลา แล้วจึงชวนลูกชายกลับ หนุ่มใหญ่นั่งฟังการสนทนา และไม่ค่อยพอใจมารดา ที่อาฆาตแค้นเคืองบิดา ครั้นจะพูดอะไรออกไป ก็เกรงว่ามารดานั้นจะเสียหน้า สู้นิ่งอยู่ ต่อเมื่อมารดาชวนกลับ เขาจึงกราบท่านพระครู3 ครั้ง แล้วจึงลานายแพทย์สมมิ่ง ออกจากห้องมาแล้วคิดจะต่อว่ามารดา แต่ก็ต้องเปลี่ยนใจ มารดาของเขากำลังเศร้าโศก หากเข้าไปเพิ่มความทุกข์ให้อีก ก็จะได้ชื่อว่าเป็นลูกอกตัญญู ทางที่ดีคือนิ่งเสีย โบราณสอนไว้ว่า พูดไปสองภัยเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง เมื่อท่านพระครูออกจากโรงพยาบาล ลูกศิษย์ลูกหาก็จัดงานทำบุญสู่ขวัญให้ท่านอย่างมโหฬาร มีการบรรเลงดนตรีไทย 3 วัน 3 คืน ส่วนการแสดงมหรสพนั้น ท่านพระครูไม่อนุญาต ด้วยเหตุผลที่ว่า คนพาลสันดานหยาบ จะมามีเรื่องมีราวในวัด เพราะเคยมีปรากฏเสมอๆ ที่คนฆ่ากันตายในงาน และสมภารก็ต้องถูกสอบสวน ส่วนคนที่มาเที่ยวก็เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิต นับตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาล พระครูเจริญก็ทุ่มเทเวลาให้กับการสอนกรรมฐาน เพื่อใช้หนี้มนุษย์ ดังที่ได้สัญญาไว้กับพญามัจจุราช สถาบัน และโรงเรียนต่างๆ ส่งนิสิตนักศึกษาตลอดจนนักเรียนมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามะม่วง กุฏิกรรมฐานถูกสร้างขึ้นอีกหลายหลัง หากก็ยังไม่พอกับความต้องการ บางหมู่คณะ ก็ต้องมากางเต็นท์นอนกันในสนามหน้าวัด พระบัวเฮียว พระมหาบุญ เป็นกำลังสำคัญในการทำงานให้งานของท่านเสร็จลุล่วง โดยพระบัวเฮียว ช่วยในด้านการสอน ส่วนพระมหาบุญช่วย บริหารงานในวัดตั้งแต่การจัดการเรื่องที่พัก ตลอดจนอาหารการกินให้กับผู้มาปฏิบัติธรรม กิจกรรมต่างๆดำเนินไปด้วยดี กระทั่งถึงวันที่พระบัวเหียวต้องชดใช้กรรม ช่วงนั้นก็มีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยครูกางเต็นท์อยู่ในสนาม พวกเขาจะมาปฏิบัติกัน3 วัน 3 คืน 2 วันแรกผ่านไปด้วยดี แต่ตกเย็นในวันที่3ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นอีก นั่นคือ พระบัวเหียวไม่ทราบว่าเป็นอะไร ท่านเอาศีรษะพุ่งเข้าชนเสาสัตบัน เสียงดังอัก แล้วตัวท่านก็ส่งเสียงร้อง เหมือนวัวถูกเชือด บรรดานักศึกษาพากันออกมาดู พระมหาบุญกับพระในวัดพยายามจับท่านไว้ หากก็ไม่สามารถทานกำลังของท่านได้ ไม่รู้ว่าท่านเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน วิ่งเข้าชนต้นสัตบันแล้วก็ส่งเสียงร้อง นายสมชายกับนายสมชาติวิ่งเข้าไปรัดเอวท่านไว้ ท่านก็ดิ้นหลุดออกไปแล้วก็วิ่งเข้าชนต้นสัตบันเหมือนกับวัวขวิดต้นไม้ ปากก็ส่งเสียงร้องเหมือนเสียงวัวถูกเชือด เลือดสีแดงสดไหลออกมาเปื้อนจีวรชุ่มโชก ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยเลือด ดูน่ากลัว อาจารย์บัวเหียวถูกผีเข้า นักศึกษาคนหนึ่งพูดขึ้น สงสัยจะจริง เพราะเรี่ยวแรงมากเหลือเกิน พวกเราเตรียมตัวกลับกันเถอะ ขืนอยู่ประเดี๋ยวถูกผีเข้าอีก ไปตามอาจารย์มาดีกว่า บอกให้สั่งนักศึกษากลับได้แล้ว ข้าชักจะกลัวเป็นอย่างอาจารย์บัวเหียวซะแล้วละ อีกคนหนึ่งพูดขึ้น ท่าทางเขากลัวจนหน้าซีด หลวงพี่ครับ หลวงพี่รู้ตัวหรือเปล่า นายสมชายตะโกนด้วยเสียงอันดัง ทั้งที่ยืนใกล้ท่านมากกว่าคนอื่นๆ รถเก๋งคันหนึ่งแล่นเข้าประตูวัดมา เจ้าภาพที่นิมนต์ท่านพระครูไปเจริญพระพุทธมนต์ในงานมงคลสมรส เพิ่งจะขับรถมาส่ง นายสมชายรีบวิ่งไปรายงานว่า หลวงพ่อครับ หลวงพี่บัวเหียวไม่รู้เป็นอะไร วิ่งชนต้นสัตบัน ชนเอาชนเอาจนเลือดท่วมตัวแล้วครับ หลวงพ่อไปช่วยท่านหน่อยเถอะครับ ผมกับเจ้าสมชาติช่วยกันจับ ท่านก็สลัดกระเด็นเลย พวกพระช่วยกันจับก็ไม่มีใครสู้แรงท่านได้ ท่านพระครูพูดเสียงเรียบๆว่า ท่านกำลังใช้กรรม ฉันรู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เจ้ากรรมนายเวรเขา เลือกมาทวงตอนที่ฉันไม่อยู่วัด นอกจากฉันไม่มีใครช่วยท่านได้ แล้วจึงเดินนำสมชายไปยังต้นสัตบันข้างโบสถ์ ท่านแผ่เมตตาให้น้องชายในอดีตชาติ แล้วจึงบอกด้วยเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตาว่า บัวเหียว หลวงพ่อมาช่วยแล้ว ตั้งสติให้ดี แล้วกำหนดหยุดหนอ หยุดหนอ ไม่เป็นอะไรนะบัวเหียวนะ พระบัวเหียวจึงทำตามที่ท่านสั่ง จากนั้น จึงเดินเข้าไปหา และก้มลงกราบแทบเท้าของอุปัชฌาย์ หลวงพ่อครับ มันทรมานเหลือเกิน ช่วยผมด้วย ภิกษุหนุ่มพูดเสียงละห้อย หลวงพ่อช่วยแล้ว ไม่เป็นไรนะบัวเหียว ใช้กรรมหมดแล้ว ต่อไปนี้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เมื่อได้ยินว่าใช้กรรมหมดแล้ว ภิกษุวัย31ก็เกิดปีติ เลือดที่เปื้อนใบหน้าและจีวร หายไป ราวปาฏิหาริย์ ท่านพระครูรู้ว่า นักศึกษาที่เห็นเหตุการณ์ พากันเข้าใจผิด คิดว่าพระบัวเหียวถูกผีเข้า จึงได้บอกกับพวกเขาว่า อาจารย์บัวเหียวไม่ได้ถูกผีเข้านะ หนูอย่าเข้าใจผิด ท่านกำลังใช้กรรม อยากรู้ไหมล่ะว่า ทำกรรมอะไรไว้ อยากรู้ครับ อยากรู้ค่ะ บรรดาหนูหนูตอบพร้อมกัน สมภารวัดป่ามะม่วง จึงบอกพระบัวเหียวว่า อาจารย์บัวเหียวช่วยเล่าให้เด็กนักศึกษาฟังหน่อย ว่าท่านทำกรรมอะไรไว้ เล่าให้ละเอียดเลยนะ ครับผม พระบัวเหียวรับคำด้วยความเต็มใจ ท่านตั้งใจจะเล่าให้นักเรียนนักศึกษาฟังเป็นธรรมทาน ถ้าเช่นนั้นก็เดินเรียงแถวกันไปที่หอประชุม ที่นั่นมีไมโครโฟน จะได้ยินกันทั่วถึง เมื่อนักเรียนนักศึกษาพากันเข้าแถว และเดินไปยังหอประชุม ท่านพระครูจึงบอกพระบัวเหียวว่า หลวงพ่อ จะไปนั่งเป็นพยานให้ เกิดมีคนไม่เชื่อหลวงพ่อจะได้รับรองว่าที่อาจารย์บัวเหียวพูดมานั้นเป็นความจริงทุกประการ ไปกันเถอะ และท่านจึงเดินนำพระบัวเหียวไปยังหอประชุมเจริญชัย พระบัวเหียวรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด เมื่อท่านพระครูใช้คำพูดแทนตัวท่านว่า หลวงพ่อ แทนที่จะเป็นฉันอย่างแต่ก่อน ท่านมีกำลังใจ ที่จะเล่าประสบการณ์ของท่าน ให้นักเรียนนักศึกษาฟังอย่างไม่ปิดบัง เพื่อที่พวกเขาจะได้เกรงกลัวต่อบาป และละเว้นการทำความชั่ว จะได้ไม่ต้องมาชดใช้กรรมเหมือนอย่างท่าน นับว่าท่านโชคดีที่มีอุปัชฌาย์เป็นกัลยาณมิตรเช่นท่านพระครู เมื่อมีโอกาสแก้กรรมตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ หากไม่ได้ชดใช้กรรมเสียแต่บัดนี้ จะต้องไปชดใช้ในเมืองนรกอย่างแน่นอน น่าแปลก ที่พระบัวเหียวบรรยายติดต่อกันได้ถึง2 ชั่วโมง โดยไม่รู้สึกอัดอั้น ขัดเขินเช่นแต่ก่อน ข้างฝ่ายคนฟังก็ตั้งอกตั้งใจฟังเป็นอย่างดี ไม่มีการพูดคุย หรือว่าเล่นกันเหมือน2 วันแรก ครั้นการบรรยายจบลง ก็มีเสียงสาธุดังลั่นหอประชุม ท่านพระครูก็เปล่งเสียงสาธุ เป็นการอนุโมทนากับผู้แสดงธรรมด้วย ดีมากบัวเหียว พูดได้ดีมาก หลวงพ่อขออนุโมทนา เป็นเพราะบารมีหลวงพ่อคุ้มครองกระผมกระมังครับ ผมจึงได้พูดดีกว่าทุกครั้ง หลวงพ่อครับ คืนนี้ผมจะเข้าผลสมาบัติ5 ชั่วโมงจะได้ไหมครับ ภิกษุผู้ใช้กรรมไปหมาดๆเรียนถาม ได้ เธอสามารถเข้าได้ตามที่พูด ข้อนั้นฉันรับรอง ทำไมหลวงพ่อไม่พูดกับผมเหมือนเมื่อตะกี้ล่ะครับ ฟังแล้วอบอุ่นดี แบบเมื่อตะกี้น่ะแบบไหน ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูด ก็แบบที่หลวงพ่อพูดแทนตัวเองว่าหลวงพ่อ แล้วเรียกผมว่าบัวเหียวแทนที่จะเรียกว่าฉันกับเธอนะครับ ก็ตอนนั้นฉันสงสารเธอ แต่ตอนนี้ไม่สงสารแล้ว ท่านพระครูเฉลย แล้วผมจะทำยังไงดีล่ะครับ หลวงพ่อถึงจะสงสารผมตลอดไป ทำตนให้พ้นวังวนแห่งสงสารสาคร เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงตอบเป็นปริศนา